Ghostworking ค่ะ
อ่ะโอเค
ดูซิว่าในออฟฟิศของคุณมีแบบนี้ไหม ทำเป็นงานยุ่งๆค่ะ ยุ่งมาก แต่จริงๆแล้วแอบหางานใหม่อยู่
หรือทำเป็นยุ่งๆแต่จริงๆแล้วไม่ยุ่งแต่ทำให้ตัวเองดูยุ่ง
นะคะ ใช่ เข้าระบบค้างเอาไว้ค่ะ ถือเอกสารเดินไปเดินมา ให้รู้สึกว่าเราต้องเดินเร็วๆ
หรือ
<chuckles>
ขนาดจะเดินออกไปเพื่อจะไปซื้อน้ำ
ค่ะ
จะไปอู้งาน แต่ก็จะถือกระเป๋าเอกสารหรือแฟ้มไปด้วย
ค่ะ
แล้วก็ทำเป็นก้มหน้าก้มตาแล้วทำหน้าตาซีเรียสแล้วเดินออกไป ซอยขาถี่เลยเนี่ย
อันนี้การละคร
แต่นี่คือเขาบอกว่านี่คือเทรนด์อย่างหนึ่งซึ่งไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างนะครับ
ค่ะ
แกล้งทำเป็นยุ่งเข้าระบบงานแล้วเปิดงานค้างไว้ถือเอกสารประชุมเดินไปเดินมาแต่จริงๆแล้ว1คือไม่ได้ทำ2คือทำแต่ทำอย่างอื่น
อืม ค่ะ
คือทำงานอื่นซ้อนหรือหางานใหม่อยู่ปรากฏการณ์นี้สะท้อนความไม่ไว้วางใจระหว่างพนักงานกับองค์กร
ค่ะ
นะครับก็แล้วสิ่งที่น่ากลัวที่บอกว่ามันเป็นเทรนด์เกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะพอเขาไปสำรวจ 92% ของคนทำงานยอมรับว่าเคย ghost working ทั้งนั้น
ค่ะ
ทำยุ่งแต่ไม่ได้ยุ่ง
<chuckles> 23% ค่ะ เดินรอบออฟฟิศแล้วก็ถือสมุดโน้ตไว้ด้วย
ครับ
22% พิมพ์ข้อความไร้สาระลงในแอปต่างๆ ให้ดูเหมือนกำลังพิมพ์งาน
ก็แค่แต่เปล่าไม่ได้ทำอะไรนะครับถามว่าเกิดจากอะไรคร่าวๆเลยนะ
ค่ะ
สิ่งที่น่าตกใจและน่ากลัวกว่าคือไม่ได้เกิดเพราะขี้เกียจด้วยนะ
อืม
แต่เกิดเพราะแรงกดดัน
ค่ะ
เกิดเพราะหมดไฟนะครับ 58% ของพนักงานทำเป็นยุ่งประจำเพราะรู้สึกว่าถูกคาดหวัง ให้ต้องทำงานเยอะเธอคาดหวังฉันใช่ไหมได้งั้นฉันก็จะทำท่าเป็นทำงานเยอะ
อ้าวแล้วใครจะจ้างเงินเดือนแล้วบอกว่านั่งเฉยๆล่ะคะ
เพื่อลดความคาดหวังนี่คือวิธีการเอาตัวรอดเนื่องจากว่าบริษัทกดดันเกินไปเป็นต้น
อืม ค่ะค่ะหรือแม้กระทั่งว่า ในขณะที่กำลังยุ่งๆกับงานนี้ก็พยายามจะไปสมัครงานใหม่มีถึง 24% ใช้เวลางานในการแก้ไข Resume ในการไปสมัครงานอื่นแล้ว 23% ค่ะใช้คอมพิวเตอร์ของบริษัทเพื่อการสมัครงานใหม่ค่ะ นะคะรับโทรศัพท์จากนายหน้าหางานในที่ทำงานมีถึง 20% นะคะและมี 19% แอบออกไปสัมภาษณ์งานระหว่างวัน ค่ะ
ครับผมอ่ะเขาบอกว่าอย่างเช่นพฤติกรรมนะครับขยับเมาส์ไปขยับเมาส์มา ทำให้เหมือนกับทำงานออนไลน์อยู่แต่ไม่ได้ทำงานจริงอ่ะภาษานี้เขาเรียกว่า
ค่ะ
mouse jiggling
อืม
นะครับการแวะเข้าออฟฟิศแค่แตะบัตรแล้วหายตัวไปเขาเรียกว่า coffee badging
โอ้โฮมีภาษาของเขาด้วย
การแอบเที่ยวในวันทำงานโดยเฉพาะพนักงานที่ work from home เขาเรียกว่า quiet vacationing
ค่ะ
นะครับแกล้งทำเป็นยุ่งไม่ใช่เพราะขี้เกียจแต่เกิดจากแรงกดดันวิธีการแก้ปัญหานี้นะครับไม่ใช่ตามจับผิด
อืม ค่ะ
แต่คือการเปิดใจรับฟังสิ่งที่เกิดขึ้นและความรู้สึกของพนักงานสร้างพื้นที่ของการทำงานให้เป็นพื้นที่ที่สบายใจ
อืม
และปลอดภัยกลับมาพิจารณาโอกาสในการเติบโตและชื่นชมผลงานที่เกิดขึ้นจริง
ค่ะหรือแม้แต่นะคะอันหนึ่งพี่อ้อยว่าบริษัทบางบริษัทอย่าเพิ่งวัดผลงานของคนตรงที่เขานั่งอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าอะ บางทีทุกคนบอกว่าตายแล้วเข้าประชุมก็ไม่เข้าประชุมเลยหรือแม้กระทั่งว่าเฮ้ยทำไมแบบเนี่ยคนนี้ดูสินั่งโต๊ะถึงแบบว่า มองมาเมื่อไหร่ก็เห็นเธอนั่งโต๊ะ ก็ไม่แน่ว่าคนที่ไม่ได้นั่งโต๊ะอาจจะมีผลงานที่ดีกว่า คือเราต้องไปวัดตรงที่ผลงานนะคะอย่าวัดเพียงภาพลักษณ์ว่าโอ้มาเช้ามากเลยคนนี้ขยันมากแน่นอนก็ควรจะมีความขยันบ้างเพราะวันนี้เราได้เห็นคำว่า
อืม
Ghostworking เกิดขึ้นแล้ววัดกันที่ผลงานคนที่ทำงานเหนื่อยแทบตายแต่ไม่มีแรงไปนั่งโต๊ะตรงนั้นจะได้เห็นความภาคภูมิใจในตัวเองว่าบริษัทเห็นสิ่งที่คุณทำอยู่นะ
อืม
ก็อาจจะช่วยได้
ครับผม
นะคะ
Green Morning Show.